ล่าสุด คุณนิพิฏฐ์ อินทรสมบัติ โพสต์ Facebook ซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะแทนความรู้สึกของคนไทยจำนวนมหาศาล ที่ฟังการตัดสินของศาลฎีกาศาลชั้นต้นเช้าวันนี้ครับ เกี่ยวกับคดีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ที่มีจำเลยชื่อนายทักษิณชินวัตรครับ นิพิฏฐ์ อินทรสมบัติโพสต์ Facebook ว่า พ่อจ๋า เราแพ้แล้ว คุณนิพิฏฐ์บอกว่า เราชักสงสัยแล้วว่า เราเป็นพลเมืองดีของรัฐนี้หรือเปล่า หรือเราเป็นเพียงขยะของแผ่นดิน เราเทิดทูนพ่อเสมอ เราไม่ใช่เป็นบุคคลอันตรายต่อพ่อ เวลาใครพูดอะไรที่ไม่เคารพพ่อ เราจึงเจ็บปวด เราปกป้องพ่อด้วยชีวิตเสมอมา เขาเสียอีก ที่ทำให้เราเห็นว่าไม่ปกป้องพ่อ เขาเสียอีกที่ทำตัวเสมอพ่อ เราอยากให้เขาสำนึก แต่เขาหาได้สำนึกไม่ ทุกย่างก้าวของเขาช่างแผดร้อนเหมือนเผาผลาญแผ่นดินนี้ให้วอดวาย เขาเป็นบุคคลอันตรายผู้ทุจริต สิ่งที่เขาทำกับพ่อ เราจำได้เสมอ แต่เขารอดปลอดภัยทุกครั้ง ครั้งนี้ก็เช่นกัน อยากบอกพ่อว่า เราทำดีที่สุดแล้ว เราทำได้แค่นี้จริงๆ พ่อจ๋า เราแพ้แล้ว นิพิฏฐ์ อินทรสมบัติครับ หลายคนกำลังรู้สึกอย่างนี้อยู่ใช่ไหม มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งโทรหาผมก่อนเข้ารายการ บอกว่าอาจารย์ปูเป็นยังไงล่ะ เช้าวันนี้ ผมบอกผมไม่เป็นอะไรเลย สิ่งที่ผมศรัทธาผมยังศรัทธาอยู่ สิ่งที่ผมรักผมยังรักอยู่ สิ่งที่ผมเทิดทูนผมยังเทิดทูนอยู่ สิ่งที่ผมปกป้องผมจะปกป้องตลอดชีวิตของผม สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วให้เราเรียนรู้มันครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเรียนรู้มันด้วยกัน ว่าทำไมเช้าวันนี้ทักษิณชินวัตรจึงรอด จากการถูกลงโทษ ในข้อหาดูหมิ่นหมิ่นประมาทอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์